สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ มาดูพริกพันธุ์ดูไบของนานะคะนี่ค่ะ มีเพื่อนๆตั้งให้นะคะว่าพริกพันธุ์ดูไบเขาเริ่มเป็นหน่วยแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็จะไม่ดกเท่าไหร่นะคะ แล้วสาเหตุนะคะ อยู่ดีๆมันก็ ใบเขาก็จะเหี่ยวมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมานะคะนี่ แล้วเขาก็เริ่มดกขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะพริกพันธุ์ดูไบค่ะเพื่อนๆแล้วดูสิคะเนี่ย ต้นนี้เพิ่งมันจะงามงามแต่ว่ามีแค่ 3-4 ลูกดูสิคะ แต่ต้นนี้เริ่มเป็นหน่วยแล้วค่ะนี่ ก็เป็นเยอะอยู่นะคะแต่ว่า ไม่รู้สาเหตุอะไรค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์หรืออะไรเขาช่วยคอมเมนต์ใต้ คอมเมนต์บอกนาด้วยเนอะค่ะเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มเหี่ยวเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเริ่มบานดอกงามอยู่นะคะ ดกด้วยต้นนี้นะคะเนาะ นะคะเพื่อนๆ ไม่รู้สาเหตุนะคะ นาก็ลิดใบเขาทิ้งหมดแล้วนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะไม่นี่มันจะไปหึงงามตรงใบเนาะค่ะ เนี่ยดูค่ะ มันคนละสายพันธุ์กันหรือเปล่าคะหรือว่า มันเป็นของมันแบบนี้คะนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเพิ่งปลูกปีแรกไงคะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะเพื่อนๆคะเขาก็เริ่มบานดอก ติดหน่วยให้เหมือนกันนะคะต้นนู้นก็งามดกอยู่นะคะเนี่ยค่ะสาเหตุมันขาดสารอะไรหรือเปล่าคะต้นนี้ดูค่ะใบเขาจะออกเหลืองๆแต่ก็ ท่าทางก็จะสวยงามอยู่นะคะงามอยู่ เนี่ยค่ะ เรานานลิดใบเขาทิ้งครึ่งหนึ่งแล้วนะคะกลัวเขาจะไม่นี่ นะคะต้นที่สมบูรณ์ดีเขาก็จะ ดกดีอยู่เหมือนกันนะคะเป็นพริกพันธุ์กะเหรี่ยงนะคะพี่สาวนะให้มา บางต้นก็มีแต่ ใบ เป็นพันธุ์ดูไบอย่างที่พี่ เพื่อนๆตั้งชื่อให้จริงๆนะคะ <laughs> ดูค่ะต้นน้อยๆเขาก็ติดหน่วยนะคะพริกกะเหรี่ยงเนี่ยปลูกง่ายที่ แต่ว่าก็ไม่รู้ปลูกง่ายหรือปลูกยากเนาะค่ะนะก็เพิ่งหัดปลูกปีแรกนะ ก็ งามอยู่นะคะเพื่อนๆดู ต้นเขาจะสูงมากเลย สูงแล้วก็เฉียวขึ้นไปนะคะ แล้วบางต้นนะคะมันก็จะไม่เป็นหน่วยนะคะมันติดแต่ เกสรอะค่ะ นะคะน่าอันนั้นน่าจะเป็นพริก พริกชี้ฟ้าหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ได้แค่นี้ก็ ดีใจแล้วค่ะเพื่อนขาดู ติดหน่วย <laughs> งามอยู่ พริกพันธุ์ดูไบของเพื่อนๆค่ะ <laughs> เพื่อนๆตั้งชื่อให้ พริกชนิดนี้เขาเป็น ตั้งแต่ ต้น กิ่งน้อยๆเขาก็เป็นหมดเลยนะคะสังเกตดูนะคะนี่ค่ะ ดกดก ดกตั้งแต่นี่ถึงนี่เลย เดี๋ยวถ้าต้นไหนดกๆนะจะไว้ทำพันธุ์สักเม็ดเนาะ หรือว่า ไปซื้อเอาบ้านเพื่อนก็ได้เนาะ กล้าเขา แต่ว่านาเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆ มันก็เป็นอย่างเนี้ยค่ะ อยากรู้สาเหตุ ถ้าเพื่อนๆ คนไหน เนี่ยค่ะ ซูมให้ดูนะคะ เนี่ย อยู่ดีๆ เขาก็เหี่ยวขึ้นมา เขาก็ติดใบสวยอยู่นะคะ หรือว่านาไปถูกเขาหรือว่าไงคะ นาก็ไม่เข้าใจ เนี่ยค่ะ เขาขาดสารอะไรหรือเปล่าคะ โอ้ย แต่ว่าต้นนี้ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นู่น ต้นนั้นก็ดกอยู่ <laughs> อันนี้กะเพรานะคะ กะเพรา กะเพรา อันนี้ผักโหมนะ ลองเอาเม็ดเก่าปีที่แล้วมันมาหว่าน มันก็ขึ้นอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ผักโหมนะคะ ผักโหมไทยจริงๆ นะคะ ผักโหมยอดสีแดงๆ นะคะ นาตัดยอดมันไป แล้วก็จะให้มันแตกใหม่ ดูสิคะว่ามันจะแตกไหม โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พริกพันธุ์ดูไบของเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆ ตั้งชื่อให้ค่ะ มันเริ่มเป็นหน่วยแล้วนะคะ ก็มีกะเพราโหระพานะคะ ปลูกไว้สองสามกระถาง รอเห็ด จนโหระพาจะไม่ได้ จะโรยแล้วค่ะ นู่นโหระพา โหระพาหรือใบนางรักนะคะ โหระพากะเพราเนาะค่ะ นี่ค่ะกะเพรา มันจะโรยอยู่แล้ว เห็ดยังไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้วันนี้พาเพื่อนๆ มาชมพริกต่างแดนนะคะ นี่ค่ะ ได้กินลูกอยู่นะคะ นู่นค่ะ พริกพันธุ์ดูไบค่ะ เพื่อนๆ บอกนา <laughs> นี่ค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้า เพื่อการทำคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ คลิปนี้วันนี้ สวัสดีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ ใครช่วยบอกนา คอมเมนต์บอกนาด้วยนะคะ สาเหตุมันเป็นเพราะอะไรคะ นี่ค่ะ อยู่ดีๆ เขาก็งาม อยู่ดีๆ เขาก็เหี่ยวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า